ล้างผักผลไม้ด้วยวิธีนี้สะอาดมากๆเลยค่ะ เมื่อล้างเสร็จแล้วจะรู้สึกได้เลยว่าสารพิษสารเคมียาฆ่าแมลงต่างๆออกหมดเกลี้ยง จะล้างด้วยวิธีไหนและล้างแบบไหนสะอาดที่สุด เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ หากพูดถึงผักผลไม้ตามท้องตลาดที่ดูมีสีสันสวยงามชวนน่ารับประทาน ก็คงจะหนีไม่พ้นยาฆ่าแมลง เมื่อผักผลไม้ต่างๆถูกฉีดพ่นด้วยยาฆ่าแมลงแล้ว ก็จะทำให้มีสารพิษสารเคมีตกค้างอยู่ในผักผลไม้ หากเราล้างไม่สะอาดและนำมารับประทาน ก็จะทำให้สารพิษสารเคมียาฆ่าแมลงเหล่านี้ ตกค้างอยู่ในร่างกายของเรา เมื่อสะสมในปริมาณมากในระยะยาวก็จะทำให้เกิดปัญหาด้านสุขภาพต่างๆตามมาได้ เช่นก่อให้เกิดมะเร็ง พิษเรื้อรังต่อระบบประสาท เป็นพิษต่อไต มือเท้าอ่อนล้า คลื่นไส้ อาเจียน ดังนั้นวิธีเบื้องต้นที่เราสามารถทำเองได้ง่ายๆก็คือ การล้างผักผลไม้ให้สะอาด เพื่อขจัดสารเคมีที่ปนเปื้อนมา และในวันนี้ Jayhiw ก็มีวิธีล้างผักผลไม้ยังไง ให้สารพิษสารเคมีต่างๆ ที่เกาะอยู่บนผลไม้ออกให้ได้มากที่สุดค่ะ Jayhiw จะมาล้างให้ดูทั้งสองแบบเลยนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นถึงความแตกต่าง และเพื่อนๆจะได้นำมาเปรียบเทียบได้ว่าล้างวิธีไหนสะอาดกว่ากันค่ะ ขอเริ่มกันที่วิธีแรกก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือวิธีแบบดั้งเดิมค่ะ นำส้มที่เราซื้อมาจากตลาดออกมาล้างน้ำสักหนึ่งรอบค่ะ เพื่อให้แมลงที่เกาะอยู่และสิ่งสกปรกออกไปก่อนค่ะ เชื่อว่าในหลายๆบ้านก็จะใช้วิธีการแช่ผักผลไม้ในน้ำเกลือแบบนี้กันด้วยใช่ไหมคะ รวมถึง Jayhiw เองก็แช่ผักผลไม้ในน้ำเกลือแบบนี้เหมือนกันค่ะ เมื่อเพื่อนๆซื้อผลไม้มาจากตลาด ให้ลองสังเกตดูนะคะว่าบนเปลือกส้ม บนเปลือกแอปเปิ้ลจะมีความมันๆ จะมีความลื่นๆ ลองจับดูแล้วไม่สะอาดเหมือนมีสารบางอย่างเคลือบอยู่บนเปลือกผลไม้ค่ะ และเดี๋ยวหลังจากล้างเสร็จนะคะ เพื่อนๆมาดูกันนะคะว่าความลื่นความมันเหล่านี้จะหายไปค่ะ วิธีแรกนี้ Jayhiw ก็จะแช่ด้วยน้ำเกลือ สิบห้า นาทีนะคะ และเรามาดูว่าหลังจาก สิบห้า นาทีแล้วจะเป็นยังไงค่ะ เมื่อครบ สิบห้า นาทีแล้วก็ล้างน้ำออกให้สะอาดสักสองรอบค่ะ การแช่ผลไม้ในน้ำเกลือแบบนี้เป็นวิธีที่เมื่อก่อน Jayhiw ทำบ่อยมากที่สุดค่ะ แต่ว่าในตอนนี้ Jayhiw ไม่ได้ล้างด้วยน้ำเกลือแล้วนะคะ Jayhiw เปลี่ยนไปใช้อีกวิธีหนึ่งแล้วค่ะ ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆดูในวิธีที่สองค่ะ เมื่อเราล้างน้ำออกสองรอบเรียบร้อยแล้ว ก็มาดูกันเลยค่ะว่าการล้างด้วยน้ำเกลือ จะเป็นยังไง การล้างด้วยน้ำเกลือนี้นะคะ เมื่อเราลองเอานิ้วถูลงบนเปลือกส้มดูแล้ว ก็ยังรู้สึกว่ามีความมันๆ มีความลื่นๆ เหมือนมีสารบางอย่าง ยังเกาะอยู่บนผิวส้มค่ะ ยังรู้สึกว่าไม่สะอาด ล้างออกได้ไม่สุดค่ะ ดูแบบในรูปนะคะ มีความมันๆลื่นๆ แล้วผิวส้มก็ดูไม่สดใสด้วยค่ะ เหมือนยังมีสารบางอย่างหลงเหลือหรือว่าตกค้างอยู่ค่ะ และเดี๋ยวเราไปดูวิธีที่สองนะคะ ว่าล้างออกมาแล้วจะเป็นยังไงค่ะ ในวิธีที่สองนี้ก็จะนำส้มอีกห้าลูกค่ะ มาล้างด้วยน้ำก่อนเลยค่ะ ล้างด้วยน้ำเปล่าออกให้สะอาดสักหนึ่งรอบค่ะ เพื่อล้างสิ่งสกปรกหรือแมลงที่เกาะอยู่ให้ออกไปค่ะ ทำเหมือนในขั้นตอนแรกของการล้างด้วยน้ำเกลือเลยนะคะ เมื่อล้างน้ำออกเรียบร้อยแล้วก็นำเบกกิ้งโซดาค่ะ หนึ่งช้อนชา ลงมาใส่ได้เลยค่ะ ในขั้นตอนที่สองนี้ เราจะล้างด้วยการใส่เบกกิ้งโซดาเพียงแค่ หนึ่งช้อนชาค่ะ ถ้าในแบบขั้นตอนแรกเราจะล้างด้วยเกลือป่น หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เมื่อใส่เบกกิ้งโซดาลงไปแล้วก็ให้นำผงเบกกิ้งโซดาถูลงไปบนเปลือกส้มแบบนี้ค่ะ ใครจะนำผงเบกกิ้งโซดามาถูบนเปลือกส้มก็ได้นะคะ หรือใครจะไม่นำผงเบกกิ้งโซดามาถูลงบนเปลือกส้มก็ได้ค่ะ มีผลเท่ากันค่ะ จากนั้นก็เปิดน้ำและแช่ทิ้งเอาไว้ สิบห้า นาทีเช่นเดียวกันค่ะ จะใช้ระยะเวลาในการแช่เท่ากับวิธีแรกที่เราแช่ในน้ำเกลือเลยนะคะ ก็คือ สิบห้า นาทีเท่ากันค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูผลกันค่ะ ว่าจะมีความแตกต่างกันมากแค่ไหน ตอนนี้ก็แช่ส้มในน้ำเบกกิ้งโซดาครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ก็จะมาล้างออกทีละลูกแบบนี้เลยค่ะ นำมือลงไปถูส้มนะคะ ที่อยู่ในน้ำเบกกิ้งโซดาทีละลูกแบบนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะเทน้ำออกค่ะ เมื่อล้างจนครบทุกลูกแล้วนะคะ ก็เทน้ำเบกกิ้งโซดาออกได้เลยค่ะ จากนั้นก็ล้างน้ำเปล่าสักสองรอบให้สะอาดค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูผลพร้อมกันเลยค่ะ ว่าจะมีความแตกต่างจากการล้างน้ำเกลือมากแค่ไหน แบบไหนจะล้างได้สะอาดกว่ากัน ตอนนี้ Jayhiw ก็ล้างน้ำเปล่าออกสองรอบเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างพร้อมกันเลยค่ะ หลังจากที่นำส้มมาล้างด้วยเบกกิ้งโซดาเรียบร้อยแล้ว ก็จะรู้สึกได้เลยค่ะว่า ผลส้ม เปลือกส้มมีความสะอาดมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองฟังเสียงนะคะ เดี๋ยวจะเอานิ้วลองถูลงบนเปลือกส้มให้ฟังค่ะ เสียงที่เพื่อนๆได้ยินนี้ รู้สึกได้เลยค่ะว่า เปลือกส้มมีความสะอาดมากๆ แล้วก็ไม่มีความมัน ไม่มีความลื่น ไม่รู้สึกว่ามีสารอะไรเคลือบอยู่บนเปลือกส้มแล้วค่ะ เดี๋ยว Jayhiw จะเอานิ้วถูลงบนเปลือกส้มให้ดูทุกลูกเลยนะคะว่า มีความสะอาดทุกลูกเลยค่ะ และผิวส้มก็ดูสดใสขึ้นด้วยค่ะ แต่การล้างด้วยน้ำเกลือก็สามารถล้างสารพิษสารเคมีหรือสารตกค้างยาฆ่าแมลงต่างๆ ออกได้เช่นเดียวกันค่ะ เพื่อนๆถนัดแบบไหนก็สามารถทำตามแบบนั้นได้เลยนะคะ และเพื่อนๆใช้วิธีการล้างผลไม้แบบไหนอยู่ ก็สามารถมาแชร์ มาพิมพ์บอกใต้คลิปเพื่อเป็นประโยชน์แก่ท่านอื่นได้นะคะ ฝากกดติดตามช่อง Jayhiw chillver กันด้วยนะคะ และรอบหน้า Jayhiw จะมีสิ่งดีๆอะไรมาบอกต่ออีก จะได้ไม่พลาดชมกันค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ และเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย